องนั้นครับเดี๋ยวมาเบิร์นดอกกันหน่อยครับผมตัวนี้กลางตัดนิ้ว lg ครับสองนิ้วอันนี้เหลือสองนิ้ว sk รับแปดนิ้วแบ็ c เมจิกครับเป็นโปรงปั๊มบอยคู่ไม่เหล็กสองก้อนพาวเวอร์สองร้อยวัตต์คาราโอเกะครับแถมไม่ลอยนะครับตัวนี้โชว์ด้านหลังเป็นอะคริลิกใสห้ามินครับมีพัดลมระบายความร้อนไฟสองระบบมีสวิตชิง่งตัวใหญ่หนึ่งตัวครับ ด้านซ้างสวิตชิ่งไฟบ้านกับแบตเตอรี่ครับเบิร์ดอ,อกหน่อยครับ No!